นกพงศกรผู้บริหารหมอลำเสียงวิหคโดนแซะแรง เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโดนแซะ และแซะเรื่องอะไร ก็เห็นได้จากเมื่อวานนี้ค่ะ เราจะได้เห็นพ่อดาบสอประถมบันเทิงศิลป์นะคะ ได้โพสต์ถึงบอสนกพงศกรแบบนี้ค่ะ เรียกได้ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยค่ะ ส่วนมากจะไปในทิศทางที่ดีค่ะ เห็นหนึ่งคอมเมนต์นะคะ ที่ค่อนข้างจะเป็นแซะก็แรงด้วย อ่า อันนี้พ่อดาบสอนะคะ ก็ได้โพสต์ในดาบสอประถมบันเทิงศิลป์แฟนเพจค่ะ บอกว่าถ้าวัดจากความสามารถหมอลำส่วนใหญ่บ่ต้องใส่ค่าฉีกหลายดอกครับ อย่างหลายกระแสนสองแสน แต่ว่าดันคันครบเครื่องคือนกพงศกรสองล้านมันน้อยไปครับ อ่า อันนี้ถ้าความหมายนะคะพ่อดาบสอน่าจะหมายถึงหมอลำฉีกสัญญาหรือโตนหานนะคะ ที่ว่าหักปรับสองล้านนะคะ ก็น่าจะหมายถึงสิ่งนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็พอโพสต์ในเพจของพ่อดาบสอปฐมบันเทิงศิลป์แฟนเพจปั๊บนะคะ ก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามพ่อดาบสออยู่เนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ ซึ่งส่วนมากก็เป็นแฟนคลับปฐมบันเทิงศิลป์เนาะ แล้วก็เป็นทั้งบุคลากรทีมงานหมอลำไม่ว่าจะวงต่างๆ ก็คือเป็นพี่น้องหมอลำด้วยกันค่ะ ซึ่งทางด้านบอสนกพงศกรเองนะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เหมือนกันค่ะ พร้อมกับแชร์ออกไปหน้า Facebook ส่วนตัวนะคะ พงศกรแสนปากดีภาษาอังกฤษค่ะ บอสนกก็มาคอมเมนต์บอกว่าโอ๊ยบอกขนาดนั้นครับพ่อ แต่ขอบพระคุณพ่อหลายๆครับ เอาคำชมพ่อพัฒนาตัวเองต่อไปครับ อ่า นี้ทางด้านบอสนกนะคะ ได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์พ่อดาบสอค่ะ แล้วก็ยังมีเจ๊สีพาเพลินนะคะ บอกว่าสองล้านบ่พอจ้า แต่เฮ็ดหน้ากลับไปแล้วสี่ล้านกว่านอ สองล้านก็ขาดทุนค่ะ ค่ะ แล้วก็มีทางด้านบอสนุหมอลำเสียงวิหคนะคะ ผู้บริหารคู่หูของบอสนกค่ะ ก็บอกว่าหนักอยู่ได้เอื้อย อ่า ก็เป็นการแซวกันเล่นนะคะสำหรับเจสีแล้วก็บอสนุค่ะ แล้วก็โอ้โหเห็นหลายท่านหลายคนเลยก็บอกว่าของแท้เหมาะสมครับแม่นความค่ะคุณพ่อพงศกรเขาครบเครื่องจริงๆ คุณภาพขับแก้วอ่าแล้วไปสะดุดไปสะดุดคอมเมนต์หนึ่งนะคะ คอมเมนต์นี้ก็เลย เอ๊ะ ยังไง เพราะว่าคนส่วนมากเขาก็บอกว่าเห็นด้วย แล้วก็ชื่นชมนะคะว่าของแท้ของจริงแล้วก็จริงที่สุดแล้วระดับพ่อครูอย่างพ่อดาบสอนเนี่ยได้ออกมาพูดถึงแบบนี้แล้ว แล้วก็มองว่าระดับครูบาอาจารย์นะคะ ก็ยังชื่นชมบอสนกพงศกร แต่เราก็ไม่ทราบนะคะว่าแฟนคลับคนนี้เขาได้ติดตามหรือได้เข้าไปรับชมผลงานของเสียงวิหคหรือว่าบอสนกพงศกรหรือเปล่า ถึงได้คอมเมนต์แบบนี้ หรือว่าเขาแซวเหรอ ก็ ก็ไม่น่าจะแซวคำนี้เนาะค่ะสำหรับคอมเมนต์นี้นะคะ ก็บอกว่าวัดม่องไดปากดีติ บอสนุพงศกรนะคะ ไม่ทนค่ะ ออกมาตอบกับคอมเมนต์นี้ค่ะ บอกว่าแมนปากดีตบปากจุดๆๆจากบาทในสู จุดๆๆปากเปื่อยค่ะขออนุญาตไม่อ่านแล้วกันเพราะว่ามันเป็นคำอ่าเป็นคำหยาบนะคะแต่ว่าก็พอเจอคอมเมนต์แบบนี้นะคะบอสนกเองก็ตอบกลับทันทีเลยแทนบอสนกนะคะก็เรียกได้ว่าคือถ้าใครที่ติดตามจริงๆก็จะบอกเหมือนกันเป็นเสียงเดียวกันเหมือนพ่อดาบสอนนะคะว่าครบเครื่องมากไม่ว่าจะเล่นเป็นพระเอกตัวร้ายบนเวทีคือเอาอยู่ทุกเวทีแล้วก็อย่างที่ติดตามหมอลำเสียงวิหกมานะคะเข้าสู่ฤดูกาลที่สี่ก็จบอย่างสวยงามเข้าสู่ฤดูกาลที่ห้านะคะก็เห็นได้ว่า ลำเรื่องของหมอลำเสียงวิหคเนี่ย ไม่เป็นสองรองใครแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะรู้จักหมอลำเสียงวิหคเพราะว่าลำเรื่องต่อกรทำออกมาได้ดีมากค่ะไม่ว่าจะแสดงกับนางเอกคนไหนก็เคมีเข้ากันค่ะบทบาทก็คือเข้าถึงสุดๆแล้วก็การร้องการลำก็เลิศมากๆเลยนะคะสำหรับเสียงวิหคบอสนกพงศกรแล้วก็ทีมงานค่ะ ค่ะแล้วทางด้านบอสนกเองนะคะก็ได้แชร์โพสต์ของคุณพ่อดาบสอนะคะมาทาง Facebook ส่วนตัวค่ะพร้อมกับแท็กพ่อเอ๊ะนะคะภักดีระเบียบวาทศิลป์ ก็ข้อความบอกว่ากราบขอบพระคุณที่พ่อชื่นชมนะครับจะเก็บคำชมของพ่อไว้ตลอดไปลูกสิบอพยองตัวสิบอเหลิงในคำชมเด็กน้อยคนนี้สิบอมีทางหยุดพัฒนาจะเอาทุกๆวันเป็นการเรียนรู้ให้ผลงานการแสดงหน้าเวทีดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับพ่อ และความดีความชอบคำชมทั้งหลายลูกขอมอบให้พ่อเอ๊ะภักดีพลล้ำผู้ฝึกฝนวิชาความรู้ถ่ายทอดวิชาการแสดงให้กับลูกชายครับค่ะซึ่งนะคะแฟนคลับ เอฟ ซี ของบอสนกพงศกรก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยค่ะนี่น้องกล้วยนะคะน้องกล้วยเปรมเปรมกมลนะคะก็บอกว่าคนผู้นี้ครบอีหลีอ่านี่ค่ะ ก็คือทั้งแฟนคลับนะคะแล้วก็ศิลปินด้วยกันเองหมอลำด้วยกันเองก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะที่บอกว่าบอสนกสุดยอดจริงๆครบเครื่องมากจริงๆนะคะ นี่ถ้าเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เสียงวิหคนะคะก็จะมาคอมเมนต์เป็นในทิศทางเดียวกันนะคะไม่มีเลยนะคะที่เห็นต่าง ซึ่งคอมเมนต์เนี้ยทางด้านบอสนกเองก็ไม่ได้เก็บมาเก็บมาใส่ใจหรอกนะคะเพราะว่า คือร้อยคอมเมนต์เนี่ยมีหนึ่งคอมเมนต์เนี่ยที่เห็นต่างฉะนั้นแล้วการที่คุณเห็นต่างอะได้ไหมได้ไม่ได้ติดตาม ก็เลื่อนผ่านได้ไม่ไม่จำเป็นต้องมาคอมเมนต์เพื่อที่จะแซะคนอื่นนะคะหรือเราก็ไม่ได้แน่ใจนะคะในการคอมเมนต์เพราะว่าอย่างที่แอดมินเคยบอกเนาะการคอมเมนต์เอ่ยแล้วมันมันไม่ได้ยินเสียงเวลาพูดไม่รู้ว่าเป็นการหยอกหรือเป็นการพูดจริงแต่ถ้าเป็นคำพูดเนี่ยเราสามารถที่จะใช้น้ำเสียงเพื่อให้มันเป็นการหยอกได้หรือใช้น้ำเสียงเพื่อให้มันเป็นเรื่องจริงดุด่าได้ค่ะ นี่ค่ะสำหรับบอสนกเองนะคะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ว่าพักฟื้นนะคะหลังไปเสริมหล่อที่เกาหลีตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วนะคะประมาณสิบวันสิบเอ็ดวันเนาะรอนะคะแฟนคลับ เอฟ ซี ตอนนี้ได้แต่รอรอที่จะชมความหล่อของบอสนกพงศกรในสไตล์เกาหลีซึ่งต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้หน้าตาก็คือหล่ออยู่แล้วแต่ก็ก็ก็มีคนมาพูดว่าบอสนกกันหน้ายาวใช่ไหมแกก็เลยแบบอืมมีแต่คนว่าให้หน้ายาวหน้ายาวก็เลยอยากไปเสริมหล่อสักหน่อยแล้วตอนนี้นะคะก็แฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือรออย่างเดียวแล้วทางด้านบอสนกเองนะคะก็เห็นว่า นี่เห็นว่าหิวอะไรนะนี่ มีแต่ของกินแบบว่าแซ่บๆแซ่บๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงพักฟื้นเนี่ยจะกินพวกอของหมักของดองนะคะ ไม่ได้เพราะว่าส้มตำก็ไม่ได้นะคะ ขนมจีนก็ไม่ได้ ขนมจีนซาวน้ำยาน้ำปลาร้านี่เห็นบอสนกกินบ่อยนะคะ กับลาบก้อยซอยจุอาหารทะเล คือทุกอย่างที่เกิดมาคือเป็นของที่ห้ามหมดเลยในช่วงนี้นะคะ แต่ก็หิวเนาะค่ะ ก็ต้องรอค่ะ รอก่อนแล้วก็รอชมความหล่อของบอสนกพงศกรได้เลย แล้วก็รอติดตามนะคะ หมอลำเสียงวิหกในฤดูกาลที่ ห้า ว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับ เอฟ ซี บ้าง แต่เชื่อได้เลยค่ะว่าสำหรับเสียงวิหคแล้วนะคะ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนค่ะ การันตีด้วยคิวงานโอ้โหตอนนี้ก็คือคิวงานนะคะ เกือบจะเต็มแล้ว เพราะว่าทางด้านบอสนกเองนะคะ ได้ได้ขอไว้ได้ขอกับบอสนุไว้นะ ว่าไม่ขอเต็มนะทั้งเดือนนะไม่ขอเต็มขอมีวันหยุดบ้าง ซึ่งวันหยุดนะคะก็จะอาจจะไปทำธุระส่วนตัวหรือมีธุระอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ลงวันที่ไว้ว่าจะไม่รับงาน แต่ถ้ายังไม่มีธุระก็เผื่อไว้หน่อยเผื่อได้ไปทำธุระอ่าแล้วก็มีโพสต์คิดถึงลูกสาวน้องอาอายด้วยนะคะ ก็คงคิดถึงเลยค่ะเพราะเขาอยู่ด้วยกันตอนที่เดินสายหมอลำแล้วก็ไปทำงานตามที่ต่างๆเนี่ยก็น้องอาอายเองก็จะติดพ่อจ๋านะคะ ก็มักที่จะไปอยู่บนรถนอน ไปหยอกพ่อจ๋าไปพูดคุยไปเล่นไป คือต้องบอกเลยว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันอ่ะมันเป็นอะไรที่แฟนคลับ เอฟ ซี คือตั้งหน้าตั้งตาที่จะรอชมความน่ารักของพ่อจ๋าลูกจ๋าที่ได้ส่งผ่านวิดีโอหรือไลฟ์สดต่างๆเนี่ยมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชมอ่าตอนนี้ก็เริ่มมีคนคิดถึงกันเยอะแล้วนะคะสำหรับน้องอาอายแล้วก็เสียงวิหคนะคะ ที่ตอนนี้ก็คือเรียกร้องแม้กระทั่งว่าเออมีไลฟ์สดไหมมีกลุ่มมีกลุ่มปิดอีกไหมอยากเจออ่าอันนี้ก็ต้องรอก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้พ่อนกเองก็ยังไม่เรียบร้อยยังอยู่ในช่วงพักอยู่ ฉะนั้นแล้วถ้าเมื่อไหร่นะคะที่พักฟื้นเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมีไลฟ์สดนะคะ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้พูดคุยทักทายกับน้องอาอายกับพ่อจ๋าก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับบอสนกพงศกรนะคะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เดียวเองนะคะ ถึงจะแซะหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะคือ เก้าสิบเก้า เขาเขาโอเค แล้วก็เขาบอกว่าใช่แมนอีหลีแมนคักแมนความคักจะสินะ แต่ว่าแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองก็เลื่อนผ่านเนาะปล่อยผ่านค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ